ระวังการซื้อสิ่งของเหล่านี้ มันจะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ หนึ่ง ของลดราคา ต้องดูให้ดีนะครับว่าของที่คุณจะซื้อตอนลดราคานั้นน่ะ มันจำเป็นไหม คุณต้องซื้อหรือเปล่า หรือคุณแค่เห็นป้ายลดราคาแล้วมันแบบตื่นเต้น คุณอยากจ่ายตังค์ ถ้ามันเป็นของจำเป็น เป็นของที่คุณซื้อเก็บไว้ได้ ใช้ได้ คุ้มค่ามีประโยชน์คุณภาพดี ก็ซื้อเก็บไว้ครับ แต่ถ้าไม่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ สอง รถยนต์ เวลาที่คุณจะซื้อรถนั้น คุณต้องคิดถึงการใช้สอยของคุณเป็นหลักครับและมากไปกว่านั้นให้คุณพิจารณาด้วยว่าแบบคุณใกล้การเดินทางขนส่งสาธารณะไหม คุณสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นทดแทนการใช้รถของคุณได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อมันจำเป็นครับ ก็ขอให้คุณดูคุณภาพของรถยนต์นั้น การใช้สอยมันตอบโจทย์หรือเปล่า ค่าซ่อมบำรุงเป็นยังไง กินน้ำมันไหม และที่สำคัญก็คือ การลดราคาของมัน ราคาขายต่อเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณพิจารณาดีแล้ว เอ้ย คุณไม่จำเป็นต้องซื้อเพื่อโชว์ใคร คุณอาจจะพิจารณารถมือสองก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดรถมือหนึ่งมันโอเค มันจ่ายไว้ มันเหมาะสม คุณก็ซื้อรถมือหนึ่งก็ได้ครับ สาม ของฝากครับ หลายคนซื้อของฝากเวลาไปเที่ยวที่ต่างๆ เพราะว่า อาจจะมาเป็นบันทึกความทรงจำหรือแม้กระทั่งการบอกคนอื่นว่าแบบเอ้ยฉันไปนู่นมาไปนี่มา ซึ่งถ้าเกิดใช้เพื่อบันทึกความทรงจำมันก็โอเคครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อเพื่ออวดคนอื่นบางทีมันไม่จำเป็นเลยครับ เพราะเดี๋ยวเขาก็ลืมแล้วว่าคุณไปไหนมา คุณอาจจะใช้วิธีการเก็บบันทึกความทรงจำจากรูปถ่ายก็ได้ คุณโพสต์เป็น memory เขียนบันทึกลงไปในโซเชียลมีเดียทั้งหลายก็ได้ครับ มันก็จะช่วยในการลดการซื้อของฝากได้เช่นกันครับ สี่ ของที่อัปเกรดเทคโนโลยีทุกปี ยกตัวอย่างเช่นพวกโทรศัพท์ทั้งหลายนะครับ iPhone มันก็ออกรุ่นใหม่ทุกปีครับ Samsung มันก็รุ่นใหม่ทุกปี Huawei อะไรก็รุ่นใหม่ทุกปีเช่นกัน ถ้าเกิดคุณไปบ้าจี้ซื้อของเพื่ออัปเดตเพื่อให้ตามเทรนด์นะครับ โดยที่ไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายหรือว่าดูว่าแบบเอ้ยเราใช้ซื้อไปเลยนะมันคุ้มหรือยัง คุณก็จะเสียเงินส่วนนี้โดยไม่จำเป็นครับ เพราะฉะนั้นมีสตินิดนึงครับ เอ้ยถ้ามันยังโอเค มันยังใช้ได้ มันยังไม่พังคุณภาพดีอยู่ ก็ใช้ต่อไปครับ แต่ถ้าใครมีวิธีที่จะบริหารจัดการทำให้คุณอัปเดตตามเทรนด์เหล่านี้ได้โดยที่คุณไม่เสียเงินมากหรืออะไร อันนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ก็เก็บเงินไว้อุ่นใจกว่าครับ ห้า เสื้อผ้าแฟชั่นที่มันฉูดฉาดใช้ได้บางโอกาสเท่านั้นครับ เวลาที่คุณเลือกซื้อเสื้อผ้าครับ ขอให้คุณเน้นที่คุณภาพครับ และดูการใช้งานของมันว่าใช้ได้หลายโอกาสหรือเปล่า และการที่คุณซื้อเสื้อผ้าที่มันมีคุณภาพเนี่ยครับ ใช้ได้หลายโอกาสเนี่ย มันทำให้คุณใช้แล้วใช้ได้นานกว่า ใช้แล้วดูดี ดูหล่อ ดูมั่นใจ ใช้แล้วคุ้มค่า เสื้อผ้าแฟชั่นคุณก็สามารถซื้อได้นะครับ ถ้าคุณชอบจริงๆ คุณเก็บเงินเพื่อได้มันจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ซื้อแบบฟุ่มเฟือยจนคุณเบียดเบียนตัวเองครับ หก หนังสือ หลายคนอาจจะตกใจ เฮ้ย ทำไมไม่ส่งเสริมกันให้อ่านหนังสือเลย ทำไมมาห้ามกันซื้อหนังสือแบบนี้ แต่จงดูดีๆครับ ว่าหนังสือที่คุณซื้อมาเนี่ย คุณได้อ่านมันจริงๆไหม หรือคุณเอามา ประดับตู้โชว์แทนที่จะได้ self development พัฒนาตัวเองกลายเป็น shelf development สร้างชั้นหนังสือที่สวยงามแทนตั้งไว้อย่างนั้นครับ อย่างนั้นไม่ดีนะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าระวังในการซื้อหนังสือเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ ในปัจจุบันนี้มันก็มี audio book หนังสือออนไลน์ Podcast มีคนอ่าน มีคนสรุปให้คุณฟังครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรสั้นๆ อ่านหนังสือแล้วไม่เคยจบสักที การไปเลือกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือการฟัง Podcast ดูใน YouTube เป็นสิ่งที่ช่วยคุณประหยัดเงินได้เช่นกันครับ เจ็ด สิ่งของที่ต้องใช้เงินในการดูแลสูงซึ่งสิ่งของเหล่านี้มันก็มีมากมายนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของคุณผู้หญิงนะครับ เช่นไปทำเล็บมาแบบ อุ๊ย มันต้องเติม มันต้องทำอะไรบ่อยๆ มันต้องใช้การระมัดระวังมาก การทำศัลยกรรมก็เป็นอันนึงที่เราอาจจะคิดเป็นเรื่องนี้ได้นะครับ หรือสำหรับผู้ชายก็อาจจะเป็นรถยนต์นะครับ ถ้าไหนมันแบบโอ้โหดูแลเป็น special พิเศษจ่ายเงินเติมน้ำมันแพงๆ กินน้ำมันเยอะๆ รถคลาสสิกที่ต้องการการดูแล ถ้าคุณจัดการจ่ายมันไม่ไหวมันก็เปลืองเงินเหมือนกันครับ และอันนึงก็คือสัตว์เลี้ยงคุณเลี้ยงเขาไหวไหม คุณจ่ายให้เขาได้หรือเปล่า นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคิดครับ และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งครับ จงดูครับว่าอะไรที่คุณซื้อมาแล้ว มันจะกลายเป็นภาระ มันจะกลายเป็นหนี้สิน หรือมันจะลดมูลค่าลงไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าเกิดคุณจะซื้อสิ่งของที่ว่าเหล่านี้มันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ มันโอเคครับที่เราจะเติมความสุขอะไรให้กับตัวเราเอง ถ้าคุณกันเงินส่วนหนึ่งไว้ คุณจัดการตัวเอง จัดการการเงินดูแลสิ่งของเหล่านั้นได้ แล้วก็จงอย่าลืมจ่ายเพื่อตัวเองด้วยครับ จ่ายเพื่อการลงทุนพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเก่งขึ้น เมื่อคุณเก่งขึ้นครับ คุณก็จะมีทางเลือกมากขึ้น มีเงินมากขึ้น คราวนี้คุณอยากจะสเปน คุณอยากจะใช้จ่ายกับอะไร มันก็ทำให้คุณสบายตัวหรือว่าคล่องมากขึ้น ทำในสิ่งที่คุณรักได้มากขึ้นครับ และฝากไว้ครับ ทุกอย่างที่คุณจ่ายไป มันมีการลดค่าลดราคา มันมีความเสี่ยงหมดครับ เพราะฉะนั้นจงอย่าใช้จ่ายอะไรกับสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ สิ่งที่คุณไม่รู้ สิ่งที่คุณดูแลมันไม่ได้ ก็จะทำให้คุณประหยัดเงินด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบก็เอาสิ่งนี้ไปลงมือทำ แล้วก็แชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ